สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกแล้วกลับมาพบกับช่อง Happy Life by Rainbow ค่ะ Hello Hello everyone welcome back to my channel Happy Life by Rainbow Wish you have a wonderful day สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับลุงอีกแล้ว ลุงได้อะไรมาทานอีกแล้วค่ะ วันนี้เดี๋ยวลุงจะทานอะไรเอ่ยว้าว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 นี่ค่ะ ลุงได้กุ้งเผามา กุ้งเผาค่ะ แล้วก็จะเอามาทานวันนี้นะคะ Today I gonna eat uh, this shrimp. This is too small, it's not so big. This is shrimp. I will eat with seafood sauce. This is seafood sauce. It's very spicy and sour again and very nice taste. I will eat. มากค่ะ มากินกุ้งนำกัน กุ้ง ลุงอารมณ์อยากกินกุ้ง ได้กุ้งมามันก็โตหน่อยบ่มีกุ้งโตใหญ่แหมจ้ะลุงก็เลยได้กุ้งหน่อยมาอืมอืมสดมากค่ะ ความกุ้งเนื้อแน่นมาก ความแน่นของคุณกุ้งนี่แบบเลิศมาก ผ้ากะสิอืม This is spicy sauce. It's very spicy sauce. ขออนุญาตโกยมาข้างนี้นะคะเนาะอยากโชว์น้ำจิ้มซะเหลือเกิน กุ้งค่ะกุ้ง มีความกุ้งมาก กุ้งหัวมันมันจ้ะ มันมากแซ่บเวอร์ This wow put with chili. Mm. It's so delicious. ลุงได้แตงกวาโอ้ยกุ้งมันจะน้อยหลายมันก็บ่ค่อยมีเนื้อนะจ๊ะ <laughs> แต่ว่ามันหัวมันมันมันแอกินไข่กุ้ง This is it.
อืม ตัวนี้ มีทั้งไข่ มีทั้งมัน ตุย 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 อืม ความกุ้งค่ะ ความกุ้ง มันเนื้อแน่น มันบ่ตัวใหญ่ก็จริงนะจ๊ะ แต่เนื้อมันแน่น I have สตอ นี่บักสตออีกแล้วจ้ะ สตอกินก็น้ำจิ้มเผ็ดๆ สตอคุยก็น้ำจิ้ม อืม แซ่บ หัวมันมันดิ มันมีอันเนี้ย มีกุ้งอ่ะ ไข่กุ้ง นี่ค่ะ มาเริ่มต่อกันเลย อู้ อ๋อ อืม ผัก It's very fresh. It's small but it's fresh. Like this is shrimp from the river, it's not from the sea. We grow in the river. We have a lot in the river. Thai shrimp. It's not big like lobster. This is very small. Taste is very delicious. It's very sweet. อืม อร่อยมากเลยค่ะ ดูค่ะทุกคน ทุกคนดูค่ะ มันก็มีมันอยู่นะ มันก็แอบมีหัวเขาน่ะ มีมัน แล้วก็แซ่บ อืม ลุงเป็นคนเหงื่อไหลจ้ะ จริงขิ้งนิดหน่อยเหงื่อลุงก็ไหล น้ำเยอะมาก อืม แตงกวากับบ่หั่นนะจ๊ะ อืม น่าสิกินเบิดอีหลีพี่น้อง แซ่บ กินไปก็หยุดบ่ได้นะจ๊ะ มันแซ่บแห้ง อู้ อืม อร่อย อืม เหลือสองโต๊ะสุดท้ายแล้วจ้ะ ด้วยความที่มันอร่อยมาก ก็จะซัดแหลกเลยค่ะ ไม่ใช่พี่พีท eat แหลกแหละ เป็นเรนโบว์ eat แหลกแหละ I will eat finish all. อืม กินกุ้งแล้วเผ็ด กินกุ้งเสร็จแล้วเผ็ดมาก มากินของหวานต่อเลยจ้ะ ของ โอ้ยแมงวัน ของหวานนี่อย่างมาตี บักม่วงกวนเลยจ้ะ มะม่วงกวน This is a mango, dry mango. Taste it too sweet and smell very good, very delicious. Um, mango. Mango we have a lot of in Thailand and my land also we have a lot. Then if it's a have too much, we make for dry for can eat too long time. นี่ค่ะบักม่วง ผู้ใดสนใจบักม่วงค่ะ มันหลาย อันนี้บักม่วงลุงเฮ็ดเอง อุ้ยแมงวันจ้ะ มันหลายบักม่วง อันนี้ลุงเฮ็ดเองนะจ้ะ เฮ็ดเองอ่ะคือว่า ไอ้ไอ้นั่นเนาะ บ่ใส่แป้งบ่ใส่น้ำตาลบ่ใส่อีหยังเจือปนทั้งสิ้น original เลยค่ะ อันนี้คือแบบธรรมชาติล้วนๆแล้วใช่มันสิหวาน แล้วบักม่วงที่ลุงใส่เฮ็ดคือบักม่วงน้ำดอกไม้แล้วก็บักม่วงบักม่วงใหญ่บ้านเฮาแหมจ้ะแล้วก็บักม่วงอันอกล่องสิเป็นบักม่วงสามอย่างนี่เพราะว่าอยู่สวนลุงมันหลายบักม่วงอันนี้แม่นบ่ฮันนี่ลุงก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นอันเนี้ยผู้ใดสนใจนะจ้าผู้ใดสนใจสั่งซื้อลุงได้เด้อเดี๋ยวลุงสิลงลิงก์ให้เดี๋ยวลุงสิขึ้นช่องทางการสั่งซื้อให้ขายกิโลละร้อยแปดสิบบาทร้อยแปดสิบบาท เอาค่ามือค่าแฮงเนาะจ้าเนาะบ่เอาหลวงเอาหลายร้อยแปดสิบบาทเลยกะค่าส่งกะห้าสิบบาทกะสิรวมเป็นสองร้อยสามสิบบาทเนาะจ้าเนาะสำหรับผู้ใดสิสั่งผู้ใดสิสั่งลุงสิลงลิงก์ให้เด้อมาสั่ง <laughs> original ฝีมือลุงล้วนๆฝีมือลุงอีหลีจ้าอันนี้ลุงเฮ็ดเลยกะขอบคุณหลายๆที่เขามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆที่เขามากดติดตามนะจ้ามาพูดคุยมาคอมเมนต์เลยก็มาให้กำลังใจกัน Thank you very much for watching my channel today. I gonna go and I have to say goodbye to everyone. See you again with my next video. Hope you will enjoy with my video. เลยก้าบายบายค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆค่ะ พ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะจ้าสนใจบักม่วงสั่งลุงมาได้โอ้ยเหงื่อกะไหลบ๊ายบายจ้า สั่งลุงสั่งลุงเดี๋ยวลุงสิลงลิงก์ให้